สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิธีการทำยีราฟแสนสวยนะคะ แบบนี้นะคะจากขวดน้ำนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะมีขวดนะคะ ขวดน้ำ2ใบนะคะ แล้วก็ขวดใบเล็กนะคะ ขวดใบเล็กนี้จำนวน5ขวดนะคะ จะใช้เป็นขา ทำขานะคะทำขา4ขวด แล้วก็ทำคอยีราฟ1ขวดนะคะ แล้วก็ส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวเราจะใช้ ขวดขนาดนี้นะคะ2ขวดนะคะ2ขวดตัดเอาแต่ก้นนะคะ เพื่อที่จะมาเชื่อมกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ กรรไกรนะคะกรรไกรปืนกาว คัตเตอร์ นะคะ แล้วก็สีนะคะ สีนี้ใช้เป็นสีสเปรย์นะคะ ง่ายสะดวก แล้วก็สีที่เราจะใช้แต้มจุดนะคะพู่กันนะคะ เรามาเริ่มการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตัดขวดนะคะ ตัดขวดให้ได้ขนาดนะคะ ตัดขวด คัตเตอร์ตัดนะคะ อย่างนี้นะคะ เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราเอามาลองสวมกันดูนะคะ จะได้เป็นตัวยีราฟแบบนี้นะคะ แต่ว่า เรายังไม่ เชื่อมนะคะ เราจะ ติดขาก่อนนะคะ โดยเราใช้ ขานี้เราจะใส่ทรายนะคะ เพื่อที่จะให้หนักเราเจาะให้ได้ขนาด เราใช้ฝาขวดอีกฝาหนึ่งนะคะ เป็นตัว ติดนะคะ เพื่อที่จะติด ข้างบนนะคะ ไม่ให้ตัว น็อตมันหลุดง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมุน เราติดให้ครบ ทั้งสองขาก่อนนะคะ ขวดนี้เป็นขวดน้ำนะคะ หรือว่าเป็นขวด น้ำอัดลมขนาดเล็กก็ได้นะคะเราขอรับบริจาคจากผู้ปกครองนะคะ เพราะอันนี้เราทำเป็นสื่อมหัศจรรย์สร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กได้เล่นนะคะ จัดสวนนะคะ จัดสวนก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ นี้เราก็จะหมุน ตัวนี้นะคะ ก็จะได้1ขานะคะ1ขา1ตัวนะคะ ทีนี้ในส่วนหนึ่งนะคะก็จะ ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาลองสวมดูก่อนนะคะ สวมดูก่อนก็จะได้รูปทรงยีราฟลักษณะแบบนี้นะคะ ตั้งนะคะแล้วก็ จะใส่ตรงหัวนะคะแล้วก็กะว่าเราจะเอานะคะส่วนหัวเราจะ ก็ดึงออกก่อน เจาะจากข้างล่างขึ้นไป เจาะจากข้างล่างขึ้นไปหาฝาขวด แล้วก็ ขวดส่วนหัว ลงไปเราก็ประกอบนะคะ ประกอบนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น ส่วนของหัวนะคะเราใช้กาวปืนนะคะ ตัวนี้เราเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ตัวนี้เราใช้กาวปืนแข็งนะคะ ก็ติดกาวนะคะ ติดกาวให้รอบเลยนะคะ ติดกาวให้รอบค่ะ แล้วเราก็มาประกอบนะคะ ประกอบเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราใช้ ตรงนี้นะคะเราทากาวตรงนี้นะคะ อันนี้จะสอนวิธีทำง่ายๆนะคะคุณครูที่สนใจก็สามารถที่จะเอาไปทำให้นักเรียนเล่นได้นะคะ เราก็ติดกาวให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนของหัวนะคะเราก็ใช้กาวปืนนะคะ ติดเพื่อที่จะให้มันไม่ให้มันโยกไปโยกมานะคะให้มันอยู่คงทนนะคะ สามารถที่จะเอาไปวางไอ้ตรง จัดสวนนะคะตกแต่งด้านหน้าหรือว่าทำเป็นยีราฟ7วัน7สีนะคะให้เด็กได้ นับได้นะคะเปรียบเทียบนะคะขนาดนะคะครอบครัวยีราฟนะคะ ตัวนี้เราดัดแปลงนอกจากยีราฟเราก็ทำเป็นม้าลายทำเป็นแมวนะคะเป็น สิงโตได้นะคะเป็นเสือนะคะ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ไอเดียความคิดของคุณครูนะคะ ค่ะเราก็ได้ตัวยีราฟเรียบร้อยนะคะ เราได้ตัวยีราฟนะคะ1ตัวนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำในส่วนของหูนะคะ หูแล้วก็หางนะคะ ส่วนของขวดน้ำที่เราตัดไปนะคะเราก็มาตัดในส่วนของหางนะคะ นะคะ แล้วแต่เรานะคะ เรากะขนาดได้เลยนะคะ ตัดก็จะเป็นขนาดแบบนี้นะคะ ขนาดได้ขนาดแบบนี้นะคะ มองเห็นอยู่ แล้วก็มาเจาะนะคะ เจาะตรงใช้คัตเตอร์นะคะ เจาะ เลยนะคะ แล้วก็ ประกอบส่วนหางนะคะ ก็จะได้หางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ขวดเหมือนเดิมนะคะ ขนาดออกมาเลยนะคะ ว่าเราจะทำเป็นหูนะคะ หูยีราฟนะคะ หลังจากเราได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หูแบบนี้นะคะ สองหูนะคะ เราก็จะมาประกอบตรงนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้คัตเตอร์เจาะนะคะ ใช้คัตเตอร์เจาะ ก็เจาะขนาดนะคะว่า เราจะเอาขนาดความกว้างเท่าไหร่นะคะก็ขึ้นอยู่กับเรา ก็ประกอบ ทีนี้เพื่อให้มัน เป็นทางนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ นะคะเนี่ย เราก็จับไว้หน่อยนึงนะคะ ให้รอให้กาวมันแห้งนะคะ พอกาวแห้งก็ปล่อยได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของ เขานะคะ เราก็จะมีสองเขา ก็ ตัดตามใจชอบเราเลยนะคะ เราตัดขวดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตัดไปเลย นะคะ ง่ายๆนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นกลมๆหน่อยนะคะ เป็นตัวเขายีราฟนะคะ เราก็จะได้เขาออกมาแบบนี้นะคะ สองเขา แล้วก็ ให้มัน ใส่ตรงนี้นะคะ ก็เจาะนะคะ ใช้คัตเตอร์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะ คือ เด็กเขาก็ได้เล่นนะคะ สนุกสนานนะคะ ผู้ปกครองก็จะเอา พวก ขวดน้ำนะคะ เขาก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะเอาขวดน้ำนะคะ มาให้เราได้ทำยีราฟนะคะ เราก็ใช้ปืนกาวสักหน่อยหนึ่งนะคะ ติดเพื่อที่จะ ให้มันแข็งแรงนะคะ ไม่เสียหายก็เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะยีราฟหนึ่งตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามีสีแล้วก็ลงสีนะคะ ลงสีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยีราฟสวยงามแบบนี้นะคะค่ะคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘.